ปิมเดี๋ยวเตะกับทอยอีกนะถ้าไม่กล้าเตะนะโดนสามคนเนี้ยเตะไม่กล้าเตะอย่างเดียวเลย ไม่กล้าเตะเลยสิกล้าแรกเลยสิ พร้อมบี ครับ อาซีนะครับ ได้สอง เขาเรียกหยุดเดี๋ยวนับคะแนนดีกว่า ปิม แล้วนั่งตรงนี้ เบียร์ เดี๋ยวครูจะบอกนะฟังเลย ถ้าครูบอกว่าแดงสองแดงสองครูบวกสองบวกสองบวกสองไปเลย ประมาณถ้าสองแดงสองแดงสองเป็นเท่าไหร่
พี่ปีน้องวิทย์คณิต
เรียบร้อย
อะไรสีเสื้อค่ายอะไรอยู่
ครูบอกคะแนนครูบอกว่าแดงสองแดงสองแดงสองเป็นเท่าไหร่ แดงสอง แดงสองถูกต้องมันมีแค่สองคะแนนมันมีแค่เตะตัวก็เตะนะสิยาเข้าใจอยู่แล้วพร้อมน้ำเงินนะพร้อม ชก น้ำเงินสอง แดงสอง น้ำเงินสอง แดงสองแดงสองน้ำเงินสอง
แขนตึงนะเวลาผลักอ่ะไม่งั้นขึ้นไม่ได้นะ
แดงน้ำเงินสอง
เตะสูงหน่อย ไม่ใช่หัวนะเตะตัวเลยเตะตัว
ไป แดงสองแดงสอง แดงสอง น้ำเงินสองแดงสองแดงสอง แม้เขาแรกเลยเราตัวใหญ่กว่าเราตัวใหญ่กว่าเล่นให้ดีเลย ไป ผลักแล้วเตะต่อ เตะบอลคิกไม่ได้นะไม่มีคะแนน
ดึงมือตึงเข้าไปดึงมือดีๆผลักดีๆอย่าเอาหัวเข้าไป
พีอาคะแนนเท่าไหร่แล้ว มั่ว คะแนนเขาเกิน10แล้วบอกสิ
เอาหัว
เข้าไปเดียวเลย เฮ้ยเขาเรียกยุดเดี๋ยวเตะ front kick ดิเตะ front kick มันไม่โดนอ่ะ
ปล่อยปล่อย
พร้อม ชก แดงสองแดงสอง น้ำเงินสอง หลบได้อ่ะเข้ามาหลบได้อ่ะไปนี่แดงน้ำเงินสอง หลบได้เห็นไหมเตะไปก็หลบได้น้ำเงินสองน้ำเงินสองแดงสองน้ำเงินสองแดงสอง น้ำเงินสอง
ถอยมาทำไมเรามีนานาดันเขาออกไปเลย
เร็ว
จะถอยมาตั้งหลักทำไมเขาเสียเปรียบแล้วอ่ะ
วง น้ำเงินนะครับน้ำเงินบวกอีกหนึ่งพร้อม ชก เราตัวใหญ่กว่าผ่านเตะได้ ต่อเร็ว ผมทำเจิม น้ำเงินหนึ่ง สอง แดงสองแดงสองแดงสอง เดี๋ยวหยุดก็หนูเตะอย่างนี้ไงมันไม่ถึงตัวหรอกเห็นไหมตัวก็อยู่เนี้ยบอกให้คว่ำเข้าไป ให้เตะเข้าไปไม่ใช่ยกอย่างเดียว เตะเข้าไปเตะเฉียงเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เตะขึ้นฟ้า เตะขึ้นฟ้ามีคะแนนไหม ไม่มีเลยหนูเตะอยู่อย่างเงี้ย คว่ำเข้าไปเอาใหม่พร้อมชก นั่นแหละคว่ำเข้าไปถูกแดงสี่น้ำเงินสี่ โอ้แรกตัวเอาคนละ10บวกคนละ10เลย10 วิ9 8 7 ถูก6 5 4 3 2 1มา โอเคครับซื้อทีเอสคู่นี้กล้าเตะดีมากครับเชิญ มา